เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อยนะครับ หลังจากที่กลับไปจับโปเกมอน ที่เมืองต่างๆมานะครับ โคตรเหนื่อยเลย แล้วก็ต้องฟาร์มเวลฟาร์มอะไรอีกนะครับ ตอนนี้โปเกมอนที่ผมมีนะฮะ ผมมีแซนดริลนะครับ มี ลูซิโอในทีมนะครับ มี เบรลูม แล้วก็ ซาเวียนะครับ พานชัม แล้วก็แฟฟฟี่ แล้วก็มีตัวที่จับมาอีกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูไว้คร่าวๆ อ่า นี่นะครับ ก็จะมีที่มาใหม่ก็จะมี อันนี้ยังไม่ได้อัพเวลนะครับ อีวันโกะนะฮะ แล้วก็ นี่น้องแกะเรา แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้เจอในถ้ำนะฮะ ในถ้ำก่อนหน้านี้ที่เราเพิ่งออกมากันนะครับ ที่เราสู้กับแก๊งล็อกเก็ต ผมไม่รู้ว่าทีมผมตอนนี้จะพอจะเอาชนะได้หรือยังนะครับ เดี๋ยว เราไปลองดูกัน ถ้ายังไม่ได้ผมก็คงต้อง ขึ้นไปฟาร์มที่อื่นเพิ่มอีกนะฮะ ซึ่งจริงๆมันมี map ด้านบนเนี่ยที่เรายังไม่ได้ไปนะครับ แต่ผมอยากลองเข้ายิมก่อนดูไง ว่าเราจะสามารถชนะยิมได้เลยไหมโดยที่ไม่ต้อง ไอ้นี่นะครับ เฮ้ย อุ้ย โอเคมา สู้ก็สู้ เดี๋ยวสู้เสร็จก็ต้องออกไปนั่นอีกนะครับ เอลเดอร์ ตัวแรกของเราอะไรอ่ะ เอ้า ผมตั้งผิด อ่ะ ลองสไตล์ใส่ เลเวลมันห่างกันอยู่นะครับ น่าจะเล่นไม่ยาก โอเค not very effect เรียบร้อย ไม่เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ผมขอเร่ง speed เลยแล้วกันนะฮะ กับลูกน้อง เฮ้ย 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 ทำเป็นเล่นไป โอ้โห เดือด เดือด โอ้โห มีท่าหินด้วย เอาสปาร์คไปกิน โอเค อ๋อ นี่แค่ลูกน้องนะ โอ้ย กดผิด ขอรักษาโปเกมอนก่อนนะครับ เดี๋ยว save ก่อนนะ ไหนๆก็ชนะลูกน้องมันได้แล้ว เกมนี้ save นานมากนะครับ บางทีผมต้องตัดช่วง save ออกเลยนะ เพราะว่ามัน save โคตรนานเลยนะ ไป ดูซิว่าในยิมรอบนี้เราจะชนะได้ไหมครับ จากตัวที่มีอยู่ ซึ่งตัวแรกเราเจอเกโคงะ แล้วผมมั่นใจว่ามันจะต้องเปลี่ยนเอาไอ้นี่มาแน่นอนครับ เพราะงั้น เกโคงะเราจะใช้สายฟ้านะครับ พอเราใช้สายฟ้าเสร็จเนี่ย เดี๋ยวต่อไปมันต้อง เปลี่ยนเป็นไอ้ปลาสายฟ้านั้นแน่นอน แลนเทิร์น พอมันเห็นตัวสายฟ้าแล้วมันจะรู้ว่าเราใช้ธาตุสายฟ้านะครับ แล้วมันจะเอาปลาสายฟ้าออกมา จากความคิดผมนะ แต่ที่ไหนได้เราก็จะเปลี่ยนโปเกมอนเหมือนมัน มึงจะซ้อนแผนกูนะ <laughs> มันชอบซ้อนแผนเรานะฮะ จังหวะนี้ผมเดาว่ามันต้องเปลี่ยนโปเกมอนแน่นอน เพราะงั้นเราก็จะเอา อืม น้องเห็ดเราออกมา ยังไงเปลี่ยนไหม มันไม่เปลี่ยน โอเค แต่ไม่เป็นไรครับ มันตีเราไม่เข้า อ่า วิโอ้โห สตาร์มี่ออกมาเลยเหรอ เอาละครับ เมกาเดน โอ้โห อ่า เหมือนจะไม่ไหว <laughs> มีแววแล้วครับ เพราะว่าผม ไม่ได้เตรียมตัวมาสู้กับสตาร์มี่เลย รอบนี้ แล้วผมไม่นึกว่าสตาร์มี่แม่งจะมีท่าแปลกๆอีก เอามา โหเราเป็นต่อสู้นะครับ เราแพ้ท่าสะกดจิต โอ้โห ไม่เหลือเยื่อใยเลย โคตรขี้โกง อ่า สงสัยผมต้องไปหาดูตาม YouTube แล้วเลยนะงั้นนะว่าเขาชนะกันได้ยังไง วันนี้ยากจริงครับ อันนี้ไม่น่าตาย Electro Ball ไหวไหม โอ้ขนาด critical ยังไม่ตายอ่ะ โหดมาก แต่เราไม่ได้ใช้เบอร์รี่ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ โอ้เราน่าจะเสร็จรอบนี้จบ จริงๆผมมาลองสู้หลายรอบแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะมาอัดให้ดูเนี่ย ผมพยายามมากนะครับ เปลี่ยนทีมแล้วเปลี่ยนทีมอีกเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่วางแผนนู่นนี่นั่นโอ้โหชนะไม่ได้นะครับ ยากจริงๆยากจริงยากสมที่เขาบอกว่ามันยากเลยอ่ะ นี่เรามา แลนเทิร์นมาแล้วครับ ผมว่าเนี่ยเป็นปัญหาของเราใหญ่เลยแลนเทิร์นเนี่ย เพราะมันเป็นปลาแล้วก็สายฟ้าซึ่งโปเกมอนส่วนใหญ่ที่เรามีเนี่ย มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> ผมให้เดาว่าแลนเทิร์นมันน่าจะมี นั่นไง โอ้โห critical hit ไม่ไหวครับ รอบนี้ก็คงไม่ไหวเหมือนเดิม แต่ต้องตัดมาให้ดูบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าผมลงลงลงอย่างเดียวเลยเดี๋ยว เอ้ยไม่ใช่ ถ้าผม ถ้าผมสู้ยิมอย่างเดียวเลยเนี่ย เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปครับ ต้องตัดมาให้ดูบ้างว่า อืม Wing Attack สายฟ้ามา ผมเกลียดท่ามันมากเลยอะแต่ละตัวมันแบบโอ้โห เริ่มตึงนะครับ ไม่ใช่เริ่มมันตึงมานานแล้ว นี่ปัญหาของเราคือแลนเทิร์นนะครับ ผมจะทุบแลนเทิร์นด้วยอะไรอะ หินก็ไม่ได้มันเป็นปลา เดี๋ยวนะ อ่ะมาเดี๋ยวผมลองขึ้นไปด้านบนดูครับเผื่อมีตัวที่น่าสนใจมากกว่าเดิม โอเค มีเรื่องด้วย กูลมไม่ดีอยู่แล้วเว้ยกรีนมึงจะมาท้าอะไรตอนนี้เนี่ย กูเพิ่งโดนหัวหน้ายิมตบมาเนี่ย คินเลียนะครับ อ๋อแล้วก็คลิปหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ที่คนบอกว่า อืมคินเลียมันต้องโดนจริงๆคินเลียมันเป็น fairy มันโดน Bite มันน่าจะตายนะ แต่พอมันเป็น fairy มันไม่แพ้ทางเหรอผมงง ปกติมันเป็นสะกดจิตมันแพ้ปีศาจมากเลยนะแพ้มืด สู้ไปอีกพีก็ไม่ขึ้นนะครับ โอ้ สปาร์คไปวันโกะ เรียบร้อย วันฮิตคิวนะครับ เราต้องหาตัวที่ถึกแล้วก็ไม่แพ้ธาตุ สายฟ้าแล้วก็ไม่แพ้น้ำด้วยโอ้ซึ่งยากมากนะครับ สปาร์คไป ซาเวีย นกแพ้สายฟ้าอยู่แล้วนะครับ ที่มันยากเพราะว่าโปเกมอนที่เรามีให้จับตอนนี้นะครับมันมันมีจำกัดนะฮะ ผมพยายามไปไล่ดูแล้วว่าแทบทุก map เลยนะฮะตัวที่พอจะชนะได้นี่น้อยมาก อืมสปาร์คไปธาตุน้ำแพ้สายฟ้าอยู่แล้ว โอ้โหยังเหลือหนึ่ง อ๋อแล้วก็ระหว่างทางก่อนหน้านี้นะครับที่ผม ไปตามจับโปเกมอนมานะ ตอนเข้าถ้ำนี่ผมรู้สึกว่าในถ้ำเนี่ยผมจะพลาดตัวหลุมของไดนาแม็กไปหนึ่งหลุมนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้าได้วนกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วกลับไปสู้กัน ผมก็ยังไม่รู้เหมือนเดิมนะว่ามันรีไอ ไดนาแม็กเนี่ยมันรีจากอะไรหรือว่ามันจับเวลาของการเล่นของเราอยู่นะครับ โอเค เอา I'm sorry อ๋อให้โปเกไลเดอร์เรามานะครับ ได้ไงอ่ะ โปเกไลเดอร์ แโอเคไรเดอร์ use โอ้บินได้เลย โอเค ถ้างั้น อ๋ออ่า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 โอเค โอเค งั้นเราไม่จำเป็นต้องมีโปเกมอนที่ต้องใช้ท่า Fly เอช เอ็ม ที เอ็ม แล้วครับตอนนี้ โอ้โห แต่ข้างหน้ามันมีโซนใหม่ให้เราจับอยู่ครับด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ ยังไงก็ต้องไปนะฮะ ว่าขอเปลี่ยนตัวกัน อืม นี่แล้วกัน มา แต่มันก็แค่เทรนเนอร์กระจอกกระจอก เทรนเนอร์เลเวลต่ำ เฮ้ยตัวเมื่อกี้มันแมลงไฟฟ้าผมก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแลนเทิร์นมันเป็นสายฟ้า แถมยังมี ability Volt Absorb อีก เป็น ability ที่โกงมากนะครับ เอ่อ อุ้ยจะตายจะลืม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 ดูอุ้ยไม่ได้น้ำแข็ง พืชพืชก็ไม่ได้ กันจังสแลดสแลดมันไป Bullet Punch Bullet Punch Bullet Punch อะไรมัน เอ่ออุ้ยไม่ได้นี่หว่าลืมไป เก็บตัวก่อนนะครับ Wing Attack Wing Attack โอ้ต้องเปลี่ยนตัวทุกครั้งเลย Wing Attack Wing Attack ไป อืม เปลี่ยนตัวก่อน ผมว่าผมต้องเอา อันนี้ขึ้นก่อนนะครับ <coughs> แกงล็อกเก็ตจริง แกงล็อกเก็ตนี่เยอะ แอชพัน เลเวลห่างกันนะครับ ไม่ต้องเดือดร้อนโอ้ อุ้ยมันเลเวลอะไรอ่ะยี่สิบสอง โอเคไม่เป็นไร ไอชาร์จไป เฮ้ยมันให้อะไรมา นี่คือ ability Team Rocket Key item เหรอ อ๋อ นักเก็ต ไก่ทอด อ่ะไม่ใช่ <laughs> ทองนะครับ มันให้ทองมาขาย ผมมีอะไรบ้างในในตัว ไม่มีอะไรที่ดีเลย ไม่มีเลย แต่ อืม มันหลบมุมอยู่ตรงนี้ก็มีนะ ทำเป็นเล่นไป เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้อีกอะ หมาสายฟ้า แถวนี้มีอะไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเดี๋ยวเราลอง search แถวนี้ดูนะครับว่ามีตัวอะไรน่าสนใจ ขออนุญาต search แป๊บนึงนะครับ โอเคผม search จนหมดแล้วนะครับ ที่เราเจอที่นี่จะมี สนับบู คอตตอน แล้วก็ตามนี้นะครับตัวเดิมๆที่เราเห็นนะตัวใหม่ๆที่จะมีมาก็มีแค่แม็กบี้ นกอันนี้นะครับนกคาบต้นหอม ลาสแล้วก็โพนิตาก็นี่ก็เคยเจอมาแล้วนะครับในเมืองยิมหนึ่ง อืม ผมผมตันว่ะผมผมนึกไม่ออกเลยอ่ะผมจะเอาอะไรไปสู้อ่ะ ลองไดแม็กกันดูไหมฮะ เดี๋ยว อุ๊ยมันมีทางด้านข้างนั้น ไปไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอ เพิ่มเลเวลก่อนแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่เพิ่มเลเวลเพิ่มเลือด ด้านหลังนี้ถ้าเข้าไปจะมีอะไรไหม มีเบ็ดตกปลาไหม อะไรอ่ะ เขาจะทำอะไรเรา กันช้ำแล้วกัน อ๋อ Come back tomorrow อะไรอ่ะแล้วพันชังผมเป็นอะไรอ่ะผมไม่ได้อ่านอ่ะ ก็ท่าก็เหมือนเดิม ด้านหลังนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับออกมานอกบ้าน โอเค ไอ้คนตรงกลางนั้นนั่นมันไปยืนทำอะไร อย่าบอกนะเราต้องไปเดี๋ยวนะ ผมขอตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคไป โอนิทา อืม อ่ะ โอนิทาเหรอ ไฟใช่ไหม ไฟก็ต้องใส่ฟ้า นกนี่แล้วกันอืมอันนี้ดีกว่า นะครับ เวลยี่สิบ อะไรอ่ะ เอ่อ ไอแม็ก แม็กไวติ้ง ขยายร่างปึ๊บแล้วก็หดลง แบบ <laughs> ลิฟเบดมันธาตุไฟมึงไม่เห็นเหรอ ครับ Max Lightning เป็นไงโอ้โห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 ท่าอลังการอลังการมาก เฮ้ย โอ้ยมีฟิลด้วย โอ้โห โลสองเลยเหรอ เอาดีๆนะตายไหมเนี่ย one hit kill ซะมั้ง โอ้ดีที่ Max Lightning ครับ นะครับใช้ Brick Break โอ้แต่โล่แตกไปเลย สวยสวยสวยเพื่อน Max Lightning น่าจะตายนะครับช็อตนี้ แต่ผมไม่มีบอลลืมซื้อบอลมาประเด็น จับไม่ได้ครับโคนิซาตัวนี้ต้องปล่อยไป ไม่มีบอล <laughs> ไม่เป็นไรครับ เราก็ไม่ได้ ได้ Stardust เอาไว้ขาย เอลวิง นักเก็ต
Doesn't wanna fall in love. Doesn't wanna.